สวัสดีค่ะบักเสื้อผ้ามือสองค่ะน้ำค่ะ
สวัสดีค่ะ แพรค่ะ
ค่ะแล้วค่ะคราวนี้เรามาดูรีวิวนะคะ ตัวนี้เป็นกางเกงเลกกิ้งนะคะเป็นงานเมกาล็อต SP ค่ะ น้ำหนัก 45 กิโลค่ะ ราคา 7,000 บาทนะคะจำนวนตัวค่ะอยู่ที่ 200-230 ตัว ต้นทุนเฉลี่ยต่อตัวนะคะ ประมาณ 30 บาทนะคะ วันนี้เรายังเจอกันอยู่ค่ะสำหรับโปรโมชั่นค่ะลูกค้าค่ะสำหรับหมวดนี้นะคะเรามีโปรโมชั่นสำหรับสมาชิก
ใช่แล้วค่ะ
ราคาปกติค่ะ 7,000 บาทค่ะลูกค้าจ๋าเดือนนี้เราไม่ขายค่ะ เราขายเพียง 5,500 บาทค่ะ เหลือเพียง 5,500 บาทค่ะลูกค้าค่ะ จากปกติต้นทุน 30 บาทค่ะลดเหลือเพียง 23 บาทต่อตัวเท่านั้นค่ะ
ใช่แล้วค่ะลูกค้าจะคุมยั่วๆเลยนะลูกค้าจะสำหรับโปรโมชั่นสำหรับสมาชิกของเดือนมิถุนายนของเรานะคะลูกค้าจะวันนี้มาเป็นกางเกงเลกกิ้งเลยค่ะลูกค้าจะเหมาะมากสำหรับลูกค้าท่านใดที่ขายอยู่แล้วหรือว่าขายงาน sport bra ขายงานกีฬาอยู่แล้วนะลูกค้าจะคุ้มมากเอาไปเพิ่มไปเสริมที่ร้านได้เลยนะคะ
ใช่ค่ะเลกกิ้งตัวนี้นะจะเป็นที่จะเป็นแบบว่าใส่เที่ยวได้ ใส่เล่นได้
ใช่จ้ะ
หรือจะเป็นเลกกิ้งที่ออกแนวฟิตเนสได้กางเกงฟิตเนสนะคะลูกค้าค่ะมีคะมานะคะในนี้
กางเกงฟิตเนสแบบโยคะก็มีมานะ
ใช่ค่ะ
ลูกค้าจ๋าในนี้คือมีรวมๆมาเลยนะคะ
ใช่ค่ะคะมาเลยค่ะลูกค้าจ๋าแนะนำใครที่สนใจสามารถ CF ได้เลยอันนี้เป็นของวิกตอเรียค่ะ วิกตอเรียเราก็มาเรื่องแบรนด์ลูกค้าค่ะใครที่รับไปต้องไปดูรายละเอียดอีกทีนึงนะเพราะว่าจำนวนตัวค่อนข้างเยอะเลย
วิกตอเรีย ใช่แล้วจ้ะ
200ถึง 230 ตัวค่ะ อาจจะดูแบรนด์ไม่ให้ละเอียดนะดูแบรนด์ได้ไม่ละเอียดนะคะ
ใช่แล้วค่ะลูกค้าจ๋าหรือว่าบางแบรนด์อาจจะเป็นแบบแบรนด์เฉพาะของเขานะลูกค้าจ๋าอาจจะเป็นกางเกงโยคะที่เป็นแบรนด์โดยเฉพาะลูกค้าจ๋านี่ต้องเอาไปดูอีกทีหนึ่งนะคะ
โอนาวีค่ะ ใช่ค่ะ ต้นทุน 23 บาทสำหรับสมาชิกสำหรับใครที่ยังไม่ได้เป็นสมาชิกค่ะลูกค้าค่ะหมวดนี้ง่ายมากง่ายเหมือนเดิมค่ะ
อะไรแบบนี้
ซื้อเลย 4 กระสอบลูกค้าค่ะซื้อแค่ 4 กระสอบเท่านั้นลูกค้าจ่ายยอดเพียง 22,000 บาทนะคะ จ่ายยอดเพียง 22,000 บาทเท่านั้นลูกค้าได้เป็นสมาชิกเลย เป็นสมาชิกไม่มีวันหมดอายุด้วยนะคะ เป็นแล้วเป็นเลยนะคะไอ Uniqlo จ้า
ใช่ค่ะลูกค้าจะบางตัวอาจจะมีเป็นกระเป๋าให้แบบนี้ก็มีนะเป็นด้านข้างแบบนี้นะลูกค้าจะแต่กระเป๋าเขาค่อนข้างลึกเลยนะไม่ได้ตื้นเกินไปนะลูกค้าจะสำหรับใส่โทรศัพท์ก็ได้ใส่อุปกรณ์เงินนิดๆหน่อยๆที่พกไปออกกำลังกายได้เลยนะคะ
ใช่ค่ะจะมีเป็น3ส่วน4ส่วน5ส่วนบ้างนะคะลูกค้าค่ะมาดูค่ะสวยๆเลยวันนี้ป้ายห้อยมาเลยค่ะ
จริง
ป้ายห้อยมาเลยลูกค้าค่ะใครที่ชอบใส่กางเกงประมาณนี้ใส่วิ่งเนาะ
ใช่ค่ะ
โยคะได้
ได้
ออกกำลังกายเข้ายิมนะคะลูกค้าค่ะได้เลยนะคะหรือนะคะใครที่แบบว่าชอบเขาเรียกอะไรนะใส่แบบแนบตัวเป็นลำลองอะ
ได้จ้ะ อ่า
แบบนี้ก็ได้นะอันนี้เป็นของ
ก็ได้
Under Armour จ้า
หรือว่าจะใส่เป็นกางเกงซับก็ได้นะลูกค้าจะอาจจะสำหรับใครที่แบบอาจจะอยากใส่เดรสสั้นหรือว่าเสื้อตัวยาวนะลูกค้าจะแต่ไม่อยากให้โป๊เกินไปแล้วก็ไม่ได้อยากใส่แบบขาสั้นหรือว่าเป็นสเตย์นะลูกค้าจะเอาเลกกิ้งตัวนี้ไปใส่ทับด้านในก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ
แชมเปี้ยนค่ะ ใช่ค่ะแชมเปี้ยนเราก็มาค่ะลูกค้าค่ะแชมเปี้ยนอันเดอร์นะคะเรื่องแบรนด์ค่ะมาเลยตัวนี้ส่วนใหญ่เป็นเอวยางยืดนะเพราะว่าเป็นกางเกงเลกกิ้งเขาจะเป็นเอวยางยืดนะคะดูค่ะอันนี้เป็นลำลองได้ลูกค้าค่ะ
ใช่แล้วจ้ะ ได้เลยนะ
อ๋ออันนี้เป็นคล้ายๆลองจอน
อ้าว
ลูกค้าค่ะอันนี้ใส่ไปต่างประเทศได้นะ
อุ้ยมีติดมา มีรองจอนติดคล้ายๆรองจอนติดมาด้วยลูกค้าจ้ะคือในนี้มีแบบคะๆเลยนะเอาไปแบบเอาไปคัดแยกแบ่งขายก็ได้นะเป็นโซนโยคะขายราคาหนึ่งเป็นเลกกิ้งขายอีกราคาหนึ่งก็ได้นะคะ
ใช่ ใช่ค่ะได้หลากหลายนะคะลูกค้าคะแต่ว่าเน้นเป็นทรงที่แบบแนบตัวนะลูกค้าคะใส่แล้วดูเพียวใส่แล้วดูเรียวนะคะตัวนี้
ใช่แล้วใช่แล้ว ใช่แล้วค่ะ
แต่จริงๆแนะนำนะลูกค้าค่ะคัดแยกขายกางเกงฟิตเนสนะสำหรับสมาชิกต้นทุนตัวละ23
จริงค่ะ
บาทกางเกงที่กางเกงเป็นกางเกงฟิตเนสนี่ขายได้ราคาค่อนข้างดีนะ
จริงค่ะลูกค้าจ๋า
150 180 200แล้วแต่กลุ่มแล้วแต่ตลาดนะแล้วแต่แบรนด์ด้วยนะคะโอนาวีค่ะ
ใช่ค่ะลูกค้าจะสามารถจับไปทำราคาได้หลากหลายเพราะว่าตัวนี้ต้นทุนคร่าวๆของเราประมาณไว้ให้อยู่ที่23 บาทเท่านั้นนะลูกค้าจะเป็นแบรนด์ขายราคาหนึ่งหรือว่าจะเป็นแบรนด์ทั่วไปขายอีกราคาหนึ่งก็ได้นะคะหรือว่าจะเป็นแบบแฟชั่นขายอีกราคาหนึ่งก็ได้นะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะได้หลากหลายเนาะ
จริงค่ะ
ได้หลายราคาเลยค่ะ
ใช่เลย
ฝากไว้ด้วยสำหรับโปรโมชั่นนะคะโปรโมชั่นของเดือนมิถุนายนนะคะลูกค้าค่ะเรามีกันถึง9รายการนะเดือนมิถุนายนเรามีกันถึง9รายการค่ะลูกค้าค่ะสินค้าบางรายการมาเร็วไปเร็วหมดเร็วนะคะอย่างรายการแรกชุดเด็กอันนี้ยังมีของอยู่ค่ะลูกค้าจ๋าสามารถสั่งซื้อเข้ามาได้เลยเด็กสวยมา
อ่ะ สวยมากสำหรับใครที่ได้ดูรีวิวไปนะ
ก จริงนะ
ลูกค้าจ๋าเมื่อวานนี้เอง
ใช่สวยจริงถ้าใครไม่เชื่อนะลูกค้าค่ะเข้ามาดูสินค้าที่หน้างานได้เลยเข้ามาดูของจริงก่อนก็ได้นะคะลูกค้าจ๋ายังไม่ซื้อไม่เป็นไรหรือว่าจะเป็นรายการที่2กางเกงทรงกระโปรงจะหมดแล้ว
ใช่แล้วจ้ะ อันนี้ใกล้แล้ว
ใกล้แล้ว
ลูกค้าจะสำหรับใครที่แบบเล็งๆอยู่นะว่าแบบพี่ซื้อแบบสิ้นเดือนก็ได้ยังไงก็เป็นโบนะคะลูกค้าจะไม่ทันนะ
โอ้ไม่ทัน ไม่ทันแน่นอน
ใช่เพราะว่าใกล้แล้วนะลูกค้าจะทักเข้ามาสอบถามเรื่องสต็อกได้เลยเพราะว่าเหลือไม่เยอะแล้วนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าเหลือไม่เยอะแล้วสำหรับกางเกงทรงกระโปรงนะคะอยากได้สอบถามเข้ามาเพิ่มเติมได้เลยหรือจะเป็นสูทผู้หญิงสีดำนะคะลูกค้าจ๋า
อุ้ย อันนี้ก็สวย
หรือ ใช่อันนี้ก็สวยสะอาดเลยนะคะลูกค้าจ๋าหรือจะเป็นกางเกงเลกกิ้งตัวนี้นะคะหรือจะเป็นงานผ้าเช็ดหน้าโอ้ยผ้าเช็ดหน้าอยากบอกว่าเลิศมากลูกค้าค่ะผ้าเช็ดหน้าเลิศจริงนะซื้อเก็บซื้อตุนไว้นะใครเล่นอยู่แล้วใครขายอยู่แล้วซื้อเก็บไว้ได้เลยเพราะว่านานๆเราจะมาโปรโมชั่นนะคะลูกค้าค่ะสำหรับงานผ้าเช็ดหน้า
จ้ะ ใช่
แล้วก็จะมีเป็นงาน sweater hood ลูกค้าจ๋าฝากด้วยน่าจะเป็นรายการต่อไปหรือเปล่าไม่มั่นใจ
อาจจะ
สำหรับงานรีวิว sweater hood นะคะฝากด้วยแต่ภายในวันนี้แหละนะคะลูกค้าจ๋าภายในวันนี้นะคะแล้วก็จะเป็นเสื้อยืดชายแขนสั้นวันนี้มีรีวิวเหมือนกันนะคะฝากติดตามด้วยน่าจะเป็นช่วงบ่ายนะสำหรับเสื้อยืดชายแขนสั้นนะคะฝากไว้ด้วยแล้วก็เป็น
ใช่แล้วค่ะ
sport bra sport bra เรารีวิวไปเมื่อวาน ลดนะ
สวยนะ
เมื่อวานลดเลยเกรด B ค่ะลูกค้าค่ะใครสนใจสามารถเสียบได้ แล้วก็เป็นกางเกงขาสั้นค่ะ เป็นกางเกงคาโก้ผู้ชายไซส์ใหญ่นะคะลูกค้าจ๋า6 9รายการครบแล้วนะใครสนใจสินค้าหมวดไหนนะสามารถสอบถามเพิ่มเติมเข้ามาได้เลยนะคะ
ใช่ ใช่ค่ะลูกค้าจะสำหรับใครที่เป็นสมาชิกอยู่แล้วนะคะลูกค้าจะสามารถสั่งซื้อได้เลยนะคะลูกค้าจะได้ราคาโปรโมชั่นทั้งหมดเลยนะแต่ว่าสำหรับใครที่ยังไม่ได้เป็นสมาชิกและสนใจสินค้าในราคาสมาชิกของเรานะลูกค้าจะสามารถซื้อสินค้าที่เป็นโปรโมชั่นของเราแล้วก็สามารถรวมๆกันให้ครบ 20,000 บาทได้เลยนะลูกค้าจะตัวนี้สามารถเป็นสมาชิกได้เลยนะคะ
ใช่ค่ะ ข้อดีนะ เป็นสมาชิกไม่มีหมดอายุค่ะลูกค้าค่ะเป็นแล้วเป็นเลย
ใช่
ลูกค้าไม่ต้องรักษายอดนะเดี๋ยวจะบอกว่าซื้อให้ครบ20,000แล้วลูกค้าต้องซื้อ20,000ทุกเดือนไม่จำเป็น ลูกค้าค่ะเป็นแล้วเป็นเลยเป็นครั้งแรกคือครั้งต่อไปก็เป็นอีกเลยนะคะลูกค้าจากก็คือตั้งแต่นับวันนี้จนถึงอีก10ปี20ปีข้างหน้า
โอ้ย
เราก็ยังจะเป็นสมาชิกด้วยกันอยู่ เราก็ยังเป็นแบบคู่ค้าด้วยกันอยู่นะคะลูกค้าค่ะใครที่สนใจอยากเป็นสมาชิกนะมีหลายวิธีมาก
ใช่
ใครไม่สนใจสินค้าโปรโมชั่นสนใจสินค้าราคาปกติทั่วไปก็สอบถามได้
ถูกต้องค่ะ
ถ้าเป็นสินค้าปกติทั่วไปนะ ไม่มีถ้าไม่ใช่ราคาโปรโมชั่นนะ ลูกค้าขาซื้อครบ20,000เรามีส่วนลดให้ด้วย1,000 บาท
ใช่แล้ว
แต่ว่า นะ ต้องภายในเดือนเดียวกัน
เริ่มตั้งแต่วันนี้เลยค่ะลูกค้าจ๋าวันนี้วันที่
ใช่ สอง
2นะลูกค้าจ๋าสามารถสะสมยอดได้เลยจนถึงสิ้นเดือนวันที่30เลยนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจะฟังไม่เข้าใจยังไงลูกค้าขาเบอร์ที่ขึ้นอยู่หน้าเพจนะ โทรได้ทุกเบอร์นะคะลูกค้าขาหรือว่าเอาเบอร์ไป
Under Armour
add ไลน์ก็ได้ add ไลน์ได้ทุกเบอร์ หรือทักหาแอดมินก็ได้นะคะให้แอดมินอธิบายให้ฟังก็ได้นะคะลูกค้าจะได้หลากหลายวิธีเลยนะคะ
ใช่ ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าหลากหลายช่องทางในการติดต่อบัคเรานะคะลูกค้าจ๋าไม่ว่าจะเป็น Facebook ช่องนี้เลยก็ได้หรือจะเป็น LINE ลูกค้าจ๋า IG YouTube TikTok นะลูกค้าจ๋ามีหลากหลายเลยหรือจะเป็นเว็บไซต์ก็ได้นะในเว็บไซต์ก็จะมีค่อนข้างละเอียดนิดนึงนะลูกค้าจ๋าว่าจะเป็นแคตตาล็อกนะลูกค้าจ๋าในนั้นก็จะมีแบบหลากหลายเลยแบ่งแยกชัดเจนนะว่ารายการนี้เป็นของคุณผู้หญิงของคุณผู้ชายของเด็กหรือว่าเป็นของแบบจิปาถะเพิ่มเติมนะคะลูกค้าจ๋ามีราคามีต้นทุนจำนวนชิ้นประมาณการคร่าวๆไว้ให้เช่นเดียวกันค่ะ
ใช่เหมาะสำหรับมือใหม่เนาะ
ใช
สำหรับเว็บไซต์ของเราเหมาะมากนะคะลูกค้าคะก่อนอื่นเอาหมวดนี้ไปก่อนลูกค้าจ๋าเป็นกางเกงเลกกิ้งผู้หญิงนะคะเป็นงาน
่
USA ล็อต SP ค่ะน้ำหนัก 45 กิโลค่ะลูกค้าจ๋าราคาปกติ 7,000 บาทนะคะ 7,000 บาทก็ยังคุ้มนะ
ใช่แล้ว
ลูกค้าค่ะและยิ่งเดือนนี้เรามีโปรโมชั่นสำหรับสมาชิกค่ะเหลือเพียง 5,500 บาทเท่านั้นลูกค้าจ๋าเหลือเพียง 5,500 บาทเท่านั้นเป็นกางเกงเลกกิ้งเป็นกางเกงฟิตเนสเป็นกางเกงโยคะเป็นกางเกงลำลองนะคะลูกค้าจ๋าคือใส่ได้เลยนะคะ
อ่า ใช่แล้ว ใช่ค่ะลูกค้าจะเรื่องลวดลายสีสันลูกค้าจ๋าในนี้ก็คือมีคละเลยแต่ส่วนใหญ่ก็จะเน้นไปโทนสุภาพนะแต่ว่าเรื่องสีสันก็จะมีคละมาแล้วแต่ลูกแล้วแต่กระสอบนะคะ
ใช่ค่ะขออนุญาตโกยนิดนึงเพราะว่าจำนวนตัวเขาค่อนข้างเยอะนะลูกค้าค่ะ 200ถึง230
อ่ะ ใช่แล้วจ้ะ
ตัวสำหรับสมาชิกนะลูกค้าจ๋าต้นทุนจะอยู่ที่ประมาณ23 บาทลูกค้าค่ะต้นทุนจะอยู่ที่ประมาณ23
ใช่จ้ะ
บาทนะคะลูกค้าจ๋าสำหรับ
สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ ลูกค้าจ๋าหมวดนี้กางเกงเลกกิ้งนี้นะลูกค้าจ๋า ราคาปกติอยู่ที่ 7,000 บาทว่าคุ้มแล้วลูกค้าจ๋าสำหรับลูกค้าท่านใดที่เป็นสมาชิกหรือว่าอยากได้สินค้าในราคา 5,500 บาทลูกค้าจ๋าสามารถสั่งซื้อได้เลยนะคะ
ใช่ค่ะว่าโอ้คุ้มจริงๆ คุ้มมากเดือนนี้มีแต่โปรคุ้มๆค่ะลูกค้าจะสอบถามเพิ่มเติมเข้ามาได้เลยนะคะลูกค้าใหม่นะคะอยากเข้ามาดูสินค้าสามารถเข้ามาได้
จริง
วันนี้เราเปิดนะ ลูกค้าจ๋าวันนี้เราเปิดทั้งวันสามารถเข้ามาได้พรุ่งนี้
อ่า
วันหยุดของใครหลายๆคนหรือเปล่า ไม่มั่นใจนะคะ ลูกค้าจ๋าถ้าหยุดนะ ลูกค้าขาสามารถเข้ามาดูสินค้าได้เลย
มีวันอะไร
<laughs> วันอะไรนะคะ
อ๋อ วันคล้ายวันประสูติอะไรนู่นนั่น
อ๋อโอเคค่ะ
โอเค
เราจำไม่ได้เหมือนกันนะว่าวันอะไร แต่เรารู้แต่ว่าพรุ่งนี้หยุด
ลูกค้าจะสำหรับลูกค้าท่านใดที่หยุดวันพรุ่งนี้นะลูกค้าจะผ่านไปผ่านมาหรือว่าไปเที่ยวกันนะสามารถแวะเข้ามาหาบักได้เลยนะคะลูกค้าจะเปิดทุกวัน9โมงเช้าถึง5โมงเย็นนะคะ
ใช่ค่ะแต่ว่าพรุ่งนี้นะลูกค้าค่ะต้องขออภัยในเรื่องขนส่งด้วยนะคะ เพราะว่าบางขนส่งหยุดนะคะลูกค้าจ๋าต้องขออภัยด้วยนะแต่ว่าถ้าใครอยากมารับสินค้าเองสามารถเข้ามาได้เราเปิดทุกวันนะคะ
อ๋อ ใช่
หรือว่าจะเรียกรถเข้ามาได้นะ จะเรียกเป็น Lalamove จะเรียกเป็น Grab นะคะลูกค้าค่ะเข้ามารับสินค้าได้เลยนะคะ แต่ก่อนอื่นลูกค้าจ๋าการกางเกงเลกกิ้ง 5,500 บาทเท่านั้นสำหรับสมาชิก 5,500 บาทค่ะลูกค้าค่ะสำหรับสมาชิกสุดคุ้มอ่ะ
คุ้มมากแล้วก็แบบ
คุ้มมาก
คุณภาพเกรด A ด้วยนะลูกค้าจ๋าคือแบบคุ้มๆยั่วๆเลยนะลูกค้าจ๋าขาดเปื้อนนำเปอร์เซ็นต์เสียหายอาจมีเจอ 5-15% ตามเกณฑ์ของทางบริษัทบักเลยนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจะแนะนำนะคะ ใครที่สนใจนะคะ ดูค่ะ สวยๆค่ะลูกค้าจ๋าเป็นลงเป็นลายนะคะ มีมาหมดนะคะ
ใช่
ป๊าดดูค่ะ ดูลวดลายค่ะลูกค้าค่ะ
เป็นแฟชั่นสีสันลวดลายป้าลูกค้าจ๋าสวยๆเลยนะลูกค้าจ๋าจะเป็นแบบแฟชั่นแบบนี้เนาะเป็นแบบผ้ายีนนะคะลูกค้าจ๋าเป็นเลกกิ้งแบบยีนก็เอาไปขายอีกราคาหนึ่งก็ได้ต้นทุนสุดคุ้มเลยนะต้นทุนปกติอยู่ที่30 บาทว่าคุ้มแล้วลูกค้าจ๋าเป็นสมาชิกอยู่แล้วลูกค้าจะได้ในราคาโปรโมชั่นไปเลยต้นทุนลดเหลือเพียง23 บาทเท่านั้นนะลูกค้าจ๋าคุ้มๆยั่วๆไม่เอฟไม่ได้แล้วนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าเดี๋ยวอันนี้เรารีวิวให้ลูกค้าดูกันคร่าวๆนะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะลูกค้าคะสามารถ CF ได้เลยนะคะสำหรับหมวดนี้นะคะเป็นกางเกงเลกกิ้งค่ะเป็นงานเมกาล็อต SP ค่ะน้ำหนัก 45 กิโลราคา 7,000 บาทค่ะจำนวนตัวอยู่ที่ 200-230 ตัว ต้นทุนเฉลี่ยต่อตัวนะคะประมาณ 30 บาทนะคะแต่ว่าค่ะลูกค้าจ๋าเดือนมิถุนายนนี้นะคะเรามีโปรโมชั่นนะคะบักจัดโปรโมชั่นให้ลูกค้าที่เป็นสมาชิกค่ะลูกค้าจ๋าจากปกติราคา 7,000 บาทนะเราไม่ขายจ้าเราขายเพียง 5,500 บาทค่ะ เราขายเพียง 5,500 บาทค่ะ จากปกตินะคะ ต้นทุน 30 บาท ลดเหลือเพียง 23 บาทต่อตัวเท่านั้นค่ะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ สามารถติดต่อบัคเราได้หลากหลายช่องทางเลยค่ะก็จะเป็น Line Facebook เว็บไซต์ IG หรือจะเป็นเบอร์โทรนะคะ หรือจะเข้ามาที่บริษัทได้ค่ะ บัคเราเปิดทุกวันเลยค่ะตั้งแต่9โมงเช้าถึง5โมงเย็นนะคะ ฝากติดตามอีก 2 ช่องทางเป็นช่องทาง YouTube และ TikTok ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ
ขอบคุณค่ะ